ลิ้นดุนแล้วกลืนได้เลย
โคตรนุ่มอ่ะโอ้โห
ขออีกแก้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรากำลังไปไหนคะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปคาเฟ่ลับที่อยุธยา เป็นคาเฟ่ที่บอกได้เลยว่าคนอยุธยาเนี่ยหลายๆคนไม่รู้จักไม่เคยเข้าไปด้วยซ้ำ
พี่อาร์ตอยากเข้าไปไหมคะ
จริงๆแล้วไม่จำเป็นก็ไม่ค่อยอยากจะเข้าไปเท่าไหร่ แต่ว่าที่นี่มันมี story หลายอย่างที่น่านำเสนอน่าเผยแพร่อยากให้คนรู้เป็นคาเฟ่ดีๆ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ถึงอยุธยาแล้ว ตอนนี้เราอยู่ในวังจันทร์ Cook and Coff แล้วดูบรรยากาศรอบๆก่อน เห็นไหมมีบอร์ดกำลังใจด้วย
เดี๋ยวเราจะเขียน ใส่ไว้แล้วก็แปะตรงนี้
ไม่ว่าที่ไหนสถานการณ์ไหนพิธีกรรมนี้ยังคงดำเนินต่อไปถ่ายก่อนกิน มาเริ่มรีวิวที่ของกินก่อนเลยแล้วกัน เราสั่งอันนี้เป็น signature กาแฟโซดา รสชาติไม่คุ้นเคยอ่ะ แต่ก็แปลกๆ อันนี้ เขา create เป็นรูปโซ่ตรวนมอคค่า เข้มข้น ฟองก็นุ่มดี ใช้ได้เลยทีเดียว วังจันทร์ Cook and Coff Cook นี่ก็คือมีอาหารด้วย แล้วก็มี coffee คาเฟ่นั่นแหละทั่วไป ในที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะ เป็นพื้นที่ของเรือนจำทั้งหมด แต่ว่าเขาแบ่งส่วนที่ไม่ได้ใช้ เมื่อก่อนนี้มันเป็นที่ที่ไว้โชว์ผลิตภัณฑ์ของนักโทษ พวกเครื่องไม้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ไม่รับความนิยม ก็เลยถูกเปลี่ยนแปลงมาเป็นร้านกาแฟ
ร้านกาแฟสร้างโอกาส
ใช่
คือก่อนที่เขาจะได้รับอิสรภาพเขาก็จะทำงานเก็บเงินเพื่อจะออกไปสร้างตัวอะไรเงี้ย
เพราะว่าส่วนใหญ่ในสังคมไทยอ่ะก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่าแบบหลาย ๆ ที่ก็ยังไม่
ใช่ ไม่ยอมรับ
ทีนี้พอเขาได้ทุนก้อนนี้ไปเขาก็จะสามารถไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ มาดูเรื่องอาหารกันต่อมีเค้กส้ม
มันจะมีสองแบบที่แบบนี้ นี่
ส้มลูกกับส้มถ้วย
เขาบอกว่าเนื้อเหมือนกันนะต่างกันแค่อันนี้มันมีชิ้นเนื้อ ราคาเท่ากัน35 บาทถูกนะ
35 บาท
ใช่คือถูกมาก
แบบ Amazing นะ จริง ๆ แล้ว
ขนมไทย เป็นขนมไทยจาก
เขาทำเองป่ะ
ใช่
อ๋อเขาทำเอง วังจันทร์อยู่ตรงข้ามตลาดหัวรอนะสำหรับคนที่ไม่รู้ อันนี้คือขนมต้ม
ขนมต้มใช่ น่ากินอ่ะ
มีถั่วเคี้ยวด้วย ถั่วเป็นเม็ดเลย คือเขาไม่ทำละเอียด มันก็เลยดูแตกต่างนิดนึง
หอม
ใช่หอมหอม
มาก
เดี๋ยวมาขอชิมเค้กส้มหน่อยนะแล้วกัน
โอ้โห
ยัง ชิมชิมชิม นุ่มอย่างแรงอ่ะนุ่มมาก
ลิ้นดุนแล้วกลืนได้เลย
โคตรนุ่มอ่ะแล้วอยากกินเนื้อมั่งอ่ะ เค้กนุ่มมากแนะนำเลยอ่ะถ้ามาคุณต้องสั่งเค้กนะอีกอันนึงเมื่อกี้นี้สำหรับคนชอบกินชาโกโก้คือดี
กินมากเด็ก
พอแล้ว
หอยแก้ว
อันนี้โกโก้คาราเมลเหรอ แรกเลยต้องดมกลิ่นก่อนว่ามีกลิ่นไหม
น่าจะหมดกลิ่นแล้วแหละนานแล้ว
ไม่ค่อยมีกลิ่น อันนี้เราเฉยๆ
ส่งให้ไม่กิน
ไอเบสหลอยไปแล้วขนมต้ม
จุยซี่เลยเหรอ
มันจุยซี่คือมากันหลายคนทั้งบ้านเพราะนั้น
ก็จะได้ชิมทุกอย่าง
ใช่ แอปเปิลแอปเปิลไหนๆก็ไหนๆละชิมไม่ให้หมดเลย <laughs> อันนี้ธรรมดาแต่อร่อย คือชอบแอปเปิลอยู่แล้วก็เลยอร่อยน้องส้มเชอรี่น้องวายไม่ค่อยชอบชอบแอปเปิลคนเดียว บัสด้วย ไอบอลนี่แม่งต้องน้ำลูกผู้ชายว่ะมึงนี่แนวน้ำลูกผู้ชายจริงๆถามเขาสิเฮ้ยมี rainbow ไหม
หวานมากๆหวานมาก
หวานหวานนี่หวานมันมีอันนี้อีกสังขยาฟักทอง
หวาน
ธรรมดาที่รู้สึกธรรมดา ไม่ไข่มากมันไม่หวาน ถ้าชอบไม่หวานนะ โอเคเลยอยากให้ดู มันไม่เห็นมาก มันกำลังปรึกษากันว่าจะถ่ายมุมไหนดี
มันไม่ได้ปรึกษามันเถียง
อันนี้คือเค้กช็อกโกแลตอันนี้คือเค้กช็อกโกแลต มีความ dark แต่ว่า recommend เรายังคงเป็นเค้กต้มชาโกโก้เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆร้านว่าเป็นยังไง อิ่มอร่อยแล้วกับ
อิ่มตรงนี้
ตรงนม
ตรงใจ
อ๋อ กาแฟสร้างโอกาสวันนี้จบไปกับร้านกาแฟ
วังจันทร์ Cook and Coff
อร่อยมากเขาบอก ทางร้านฝากมาบอกว่า นักร้องจะออกแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจก็เข้ามาได้
สามารถสมัครได้นะคะ แต่ต้องเป็นนักโทษชั้นดีก่อนนะคะ
<laughs> สำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้
กับจอมมารโปรดักชั่น
แล้วเจอกัน
เย้
บาย